พามาชม Jaecoo 6T นะ อีกสักหนึ่งคันครับ กับล้อตรงรุ่นนี่คันนี้เลย นี่คือล้อตรงรุ่น VF04 ครับ สีดำเงา ลายอมตะนิรันดร์กาลอีกหนึ่งลายนะ อยู่ในทุก generation เหมือนเคยฮะ เป็นล้อตรงรุ่นนะ5รู108นะฮะ ใส่กับน็อต M14 ได้เลยนะฮะ fitment ก็จะประมาณนี้สำหรับล้อตรงรุ่นนะ เอาไปดูด้านนู้น นี่เขามีกล่องหลังอะไรเนี่ยมาให้ด้วยนะฮะ อันนี้เปลี่ยนโช้คด้วยนะ ยกขึ้นมา 2 นิ้วกับความสูงที่เป็นสไตล์ของเรานะวัยรุ่นดูไบต้องแบบนี้นะฮะ ก็จะยกขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วนี่แบบนี้เลย แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเพิ่มนี่ลายคาดข้างสติกเกอร์เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ 6T เห็นปะแล้วก็มีคำว่า Autoglam ตรงนี้ ก็คือ body นี่เหมือนกันเลย มีโป่งตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นปะเนี่ยจะมีช่องลมตรงนี้ ถ้าเป็น 6T แท้เนี่ยจะมีช่องลมที่ทะลุออกด้านหลังได้ แต่ถ้าเป็นตัว 6T ที่มาก่อนการอ่ะ อันนั้นคือจะเป็นแบบตันๆเลยที่เราแปลงใส่ Jaecoo 6 ก็คือหน้าตาใหม่มีกันชนที่ดูแบบบึกบึนขึ้น ดูหน้าตาแบบแข็งแรงมากขึ้นเป็นแบบ Defender มากขึ้นสำหรับ Jaecoo 6T ก็พามาชมอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับคันนี้ ส่วนเรื่องเลี้ยวติดไหม ก็อย่างที่บอกครับตัว body เนี่ยกระดองเหมือนเดิมก็ต้องแต่งซุ้มเหมือนเดิมนะฮะต้องแต่งเหมือนกันนะถ้าเกิดใส่ล้อขอบ 20 ยังไงต้องแต่งซุ้มไม่งั้นเลี้ยวติดนะถึงจะยกไงก็ติดสำหรับคันนี้ก็ใส่โช้คตัว Profender ไปเลยท็อปสุด 39,500 ยกขึ้นมาแบบอย่างที่บอกเนาะแผ่นใต้ท้องใส่ครบเซต3 ชิ้นเนาะนะฮะอันนี้ลูกค้าอยู่ภาคใต้เนาะก็เดี๋ยวกำลังขับรถกลับนะฮะสำหรับ Jaecoo 6T ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันนะ
Todo para mí.
โคตรหล่อ
Dulce de leche, venga para aquí. Mamacita, no quiero compartir. Cuando entro a un club yo me veo original. Como la luna que brilla, nadie puede igualar. Me miro de reojo, yo no puedo controlar. Sé que quieres acercarte, pero temas al final.